สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพามาชำบักนาว นะครับบักนาวนี่ตอนไว้ จะโดนแล้วล่ะเนาะตอนไว้แล้วเอามาแช่น้ำไว้ นะครับ มาแช่น้ำไว้ ก็เลยสิมาชำ เนาะหากออกบ่ค่อยดีดอกพี่น้อง พอดีคุณเนาวรัตน์เนี่ยเพิ่นตอนแต่ว่าเพิ่นตอนกิ่งแก่ไปจักหน่อย หากมันเลยบ่ค่อยออกดี นะครับถ้าบักนาวสิตอนให้มันออกหากดีล่ะ มันต้องกิ่งบ่แก่เด้ เนี่ยอันนี้มันกิ่งแก่โพดมันกิ่งทำนี่จะเขียวอยู่นี่เนาะ จะเขียวหรือ เนี่ยครับประมาณนี้ นี่ บ่เห็นเนาะพี่น้อง อันนี้มันกิ่งแก่เนาะครับนี่มันกิ่งแก่ แต่เขาสิตอนเนี่ยตอนนี่กิ่งประมาณนี้ สีเขียว น้ำตาลจะเขียวจักหน่อยนี่ตอนไหนมันสิออกหากดี แต่กิ่งแก่แบบเนี้ยมันสิออกหากบ่ค่อยดีปานใด นะครับ บ่ค่อยดีปานใดแต่ก็ เพิ่นว่ามัน กาสิตัดแต่งกิ่งพร้อมละเพิ่นก็เลยตอนกิ่งแก่เนาะ อันนี้ตัดมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง เอามาแช่เอามาจุ่มน้ำไว้ นะครับมาจุ่มใส่น้ำใส่กระติกไว้เนาะ อันนี้ที่ ช้ำไปแล้ว ครับ ช้ำไปแล้ว ได้จะอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ นะครับ ก็เริ่มจะปงยอดออกมา ปงยอดเห็นบ่ ผมช้ำผมจะลิใบออกเบิดเด้ ครับเวลาช้ำเนี่ยผมจะลิใบพวกนี้ออกเบิดเลย ครับให้มันปงใหม่ รีใบออก เนี่ยรีใบจังสีทิ่มเบิดเลย ให้มันปงใหม่ครับ รีออกแบบนี้เลย แล้วก็ช้ำได้ถุง นะครับอันนี้รีออก รีใบออกก่อน รีออกเบิดเลย เดี๋ยววันนี้มันปรุงใหม่นะครับทีนี้มัน จากที่ผมรีใบออกไปเบิดแล้ว มันจะปรุงออกมาใหม่ ปรุงออกมาใหม่เห็นบ่ นี่กระปรุงใหม่ นะครับ จะติดเกือบ 100% หลังจากที่ปรุงใบ รีใบออกแล้วก็ช้ำเลย เกือบ 100% แล้วก็แตกดีพร้อมเนาะ นะครับมันก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่ง ลองมึงครับพี่น้องที่ตอนบักนาวมาแล้ว ก่อนที่ช้ำลงถุงดีใบออก เนาะ ดีใบออกแล้วเอาไปช้ำ เพราะมันแตก ใบออกมาเนี่ยแสดงว่าหากมันออกหลายแล้ว ติด 100% เพราะว่าอย่างเพราะว่า แก้ปัญหาช่วงนี้แหละครับรากมันออกบ่ค่อยดีนี่แหละ รากออกบ่ค่อยดีวันนี้ผมเลยจะตัด ดีใบออกเพื่อจะป้องกันการคายน้ำ ให้หากตัวเนี้ยมันหากินเร็วเพื่อมันหากินได้เร็วแล้วมันก็จะแตกใบออกมา เนาะ เอาครับ เดี๋ยวเอามาเบิ่งวิธีการชำ พี่น้อง เอามาชำกันเลยครับ นี่เนาะมันได้กิ่งแบบนี้แล้ว ดีใบเอาเรียบร้อยแล้ว ใส่กรรไกรหรือคัตเตอร์ก็ได้นะครับแต่งจักหน่อยเนี่ย แต่งจักหน่อยกิ่งมันขนาดใดแต่งออก นะครับ ตัด ตรงนี้ออก ตัดถุงออก ขอระวังคือเฮ็ดจังได ตุ่มตัวนี้มันสิบ่แตกเนี่ยตุ่มตัวนี้มันสิบ่แตกอันตุ่มแตกนี่มันเฮ็ดให้หากนะครับหากมันอาจจะแตกอาจจะซับไปนำ โอกาสที่มันจะตาย มันมีหลาย ระวังเนาะ หากสีเหลืองๆนี่นะครับหากมันแก่เต็มที่แล้ว นะครับ เอาถุงออก ขั้นตอนนี้คือระวังไป ตุ่ม ตัวนี้มันแตก เท่านั้นเอง นี่ครับหากเห็นบ่ หากเหลืองๆเนี่ยติดแท้แน่นอน นะครับ ก็ใส่ถุง นี่ถุงประมาณ4x6นะถุงประมาณ 4x6 ดินนี่ผมใส่ดินล้วนเลย ธรรมดาถ้าอยากให้ดีเนี่ยคือเอาดินผสมกับแกบ กับ ขุยมะพร้าว1 ต่อ 1เนาะอัตราส่วนดิน1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วนแกบ1แกบดำ1ส่วนได้ นะครับ เพราะว่าคันเอาดินอย่างเดียวนี่มัน ก็เสียมันขึ้นมันแน่น เฮ็ดให้หากเนี่ยย่างซ่า รากหากินซ่าหากินยากเพราะว่ามันดินแน่นเด้ แต่ถ้าบ่มีขุยมะพร้าวก็เอานี่แหละเอาดินอย่างเดียวนี่แหละ มันเป็นดินล้วนอยู่ <laughs> กรอกถุงให้เต็มครับ วางตุ่มมะพร้าวไว้ตรงกลางเนาะ กรอกถุงให้มันเต็ม จับกระแทกนิดหน่อย จับถุงแล้วก็จับกิ่งนำกระแทกลงนะครับ ปล่อยลงพร้อมกัน แทกให้มันแน่น ให้มันตั้งตรงแบบนี้แหละ กดข้างๆ ให้ดินแน่นนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ อย่าใส่เต็มหลาย ใส่ประมาณนี้เนาะ หดน้ำมันจะได้ขัง นี่คือ สูตรการชำกิ่งตอนบักนาวของสวนเกษตรเนาวรัตน์นะครับ เทคนิคก็มีแค่หนึ่งคือบ่ให้ตุ่มมันแตกเนาะ ตุ่มนี่บ่ให้แตก ตุ่มฮากมันเนี่ยบ่ให้แตก สองคือรีใบออก รีใบตัวนี้ออก รีใบออกให้มันแตกใหม่ ให้ใบเนี่ยมันใบอ่อนแตกขึ้นมาใหม่ สามก็คือ อัดให้แน่น ยัดให้แน่นนะครับ ยัดให้แน่น ยัดให้แน่นอย่างเดียวนะครับ ถ้าเฮามีหลักก็มาปักมัดไว้ได้ บ่ให้มันโอนเอ็นเนาะ แต่ว่ากิ่งบักนาวนี่มันแข็งอยู่ เฮาบ่ต้องปักก็ได้ ไว้จั่งซี้ก็ได้นะครับ ตั้งไว้ หลังจากเฮาชำเนี่ยประมาณ 20 มื้อมันก็สามารถเอาไปปลูกได้ หรือประมาณ 15 มื้อเนี่ยเอาไปปลูกได้ 2 อาทิตย์เนาะ เอาไปปลูกได้ การตอน เฮาตอนก็ใช้เวลาหลังจากตอนอยู่ประมาณ 20 มื้อถึงเดือนหนึ่ง 20 ถึง 30 มื้อ มันก็ออกฮากพร้อมที่ตัดมาชำ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 45 มื้อเนาะ 45 มื้อ ประมาณนั้นนะครับ สามารถที่เอาไปปลูกไปได้ หลังจากตอนเด้ หลังจากตอนนำมาชำเนี่ย ประมาณ 45 มื้อ ก็สามารถเอาไปปลูกได้นะครับ ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้องครับ อยู่บ้านเนาะ บักนาวนี่ผมก็ซื้อมาแค่ต้นเดียวเด้ บักนาวแป้นไปกิน หลังจากนั้นก็มาขยายตอนแบบนี้แหละ ปลูกตัวนี้เต็มสวนแล้วนะครับ ปลูกเต็มสวน บักนาวหล่นเต็มดิน บ่มีผู้กิน มันหลายโพด พี่น้องสนใจกิ่งพันธุ์ก็แวะมาที่สวนเกษตรเนาวรัตน์ได้ครับ ก่อนสิแวะมาก็โทรมาบอกแหน่เนาะ ก็สิเอาฝากแหน่ ขายแหน่ไปซั่นแหละ เอา โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้เนาะ นี่คือเทคนิคดีๆ ของสวนเกษตรเนาวรัตน์ครับ